ศาสนธรรมได้จากที่ใดตอนที่สอง ที่สุดแห่งธรรมถึงด้วยความเคารพ หลวงพ่อทัตตชีโว คุณครูไม่เล็ก ใครยิ้มแล้วขอให้หล่อสวยฉลาดรวยเยอะๆรวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยโลดยิ้มกันทั่วโลกหรือยังจ๊ะ ศาสนธรรมได้จากที่ใด ตอนที่สอง หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพระวินัยปิฎกเป็นประมวลพุทธพจน์ หมวดพระวินัยหรือศีลอันเป็นพุทธบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติ ความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมและการประกอบกิจการต่างๆของภิกษุและภิกษุณีมีจำนวน สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระวินัยปิฎกนี้ท่านเรียกว่าอาณาเทศนาการเทศนาโดยอำนาจบังคับบัญชาเพราะเป็นปิฎกที่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ควรออกคำสั่งทรงแสดงแล้วโดยความเป็นเทศนาที่มากไปด้วยคำสั่ง และเรียกว่ายถาปราทศาสนาการสั่งสอนตามความผิดเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสั่งสอนเหล่าผู้มีความผิดมากมายตามความผิดนั้นๆ ไว้ในปิฎกนี้เป็นบทฝึกกายและวาจาอย่างมากมายที่ต้องศึกษาให้ยิ่งขึ้น ไปตรัสไว้โดยเฉพาะในวินัยปิฎกนี้ เพื่อให้เกิดความสำรวมระวัง วัตถุประสงค์ของการศึกษาพระวินัยปิฎกก็เพื่อการละกิเลสอย่างหยาบซึ่งเป็นการละกิเลสชั่วคราวเพราะศีลเป็นเครื่องมือปราบปรามต่อกิเลสอย่างหยาบ การศึกษาและปฏิบัติตามพระวินัยย่อมได้อานิสงส์ห้าประการหนึ่งคือ หนึ่ง กรองศีลของตนย่อมเป็นของอันบุคคลนั้นคุ้มครองรักษาไว้ดีแล้ว สอง ย่อมเป็นที่พึ่งพิงของเหล่ากุลบุตรผู้ถูกความสงสัยครอบงำ สาม ย่อมเป็นผู้กล้าพูดในท่ามกลางสงฆ์สี่ ย่อมข่มขี่พวกข้าศึกได้ด้วยดีโดยสหธรรม ห้า ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม โปรดติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล สาธุได้บุญ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ